เปิดคำถามเดียวธัญญ่าสะเทือนใจถามเป๊กสัณชัยสั้นๆจุกก่อนลดสถานะ ฝั่งปุ๊กกี้น้องสาวเป๊กสัณชัยโพสต์เดียวได้ใจชาวโซเชียลต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆนะคะแล้วก็คนในวงการบันเทิงค่ะเมื่อพิธีกรดังแล้วก็นักแสดงชื่อดังอย่างคุณธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูลนะคะมีการออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับสามีค่ะอย่างคุณเป๊กสัณชัยเองตระกูลค่ะจากที่คู่สามีภรรยาเนี่ยเหลือเพียงแค่พ่อและแม่ของลูกสาวเพียงเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ค่ะก็มีการรายงานนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยยังคงสามารถทำงานร่วมกันได้ตามปกติแต่ว่าสาเหตุของการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่หลายคนนั้นคาดซึ่งครั้งนี้ค่ะก็ดูเหมือนว่าจะหนักเกินกว่าที่ธัญญ่านั้นเนี่ยจะอดทนค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะแหล่งข่าวใกล้ชิดมีการเปิดเผยว่าคุณธัญญ่าเนี่ยไม่ได้มีอาการเศร้าหรือว่าฟูมฟายหลังจากประกาศลดสถานะแต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เธอนั้นเนี่ยให้ความสำคัญก็คือลูกสาวอย่างน้องลียานะคะพร้อมกับมีการยืนยันว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยจะยังคงทำหน้าที่พ่อและก็แม่อย่างดีที่สุดแม้ว่าความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยานั้นเนี่ยจะสิ้นสุดลงค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหลังข่าวดังกล่าวเนี่ยมีการแพร่สะพัดบนโลกโซเชียลนะคะก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยมีการย้อนกลับไปดูคลิปค่ะที่สาวธัญญ่าเนี่ยโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นช่วงเวลาก่อนวันที่จะประกาศลดสถานะเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะโดยในคลิปนั้นค่ะคุณธัญญ่ามีการถ่ายรูปคู่กับคุณเป๊กนะคะพร้อมกับแคปชั่นนะคะที่ชวนสงสัยว่าเมื่อวานคนนี้เขาอยู่เชียงใหม่แต่ตอนนี้อยู่กับฉันแล้วนะทำให้หลายคนนะคะมีการตั้งข้อสงสัยว่าคลิปนี้นั้นเนี่ยอาจจะมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งในคลิปดังกล่าวนะคะทั้งคู่ก็มีบทสนทนากันอย่างมีนัยยะนะคะโดยทางด้านคุณธัญญ่าค่ะมีการถามว่าไปเชียงใหม่เนี่ยไปทำอะไรมาซึ่งฝ่ายคุณเป๊กมีการตอบกลับว่าไปวัดมาก่อนจะมีการโดนถามย้ำว่าไปกับใครแล้วก็ตามด้วยประโยคเด็ดของคุณธัญญ่านะคะว่าอเมริกาเนี่ยก็รอบนึงแล้วนะคนเดิมหรือเปล่าซึ่งก็ทำให้บรรยากาศในคลิปนะคะก็เต็มไปด้วยความแสบคันแล้วก็มีความพีคค่ะขณะที่คุณเป๊กนะคะมีการตอบกลับมาว่ากวนส้นจุดๆๆนะมึงเนี่ยซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็กระแสนะคะก็วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนักในโลกออนไลน์ค่ะและคลิปนี้ก็เป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปค่ะหลายคอมเมนต์มีการโยงไปถึงดาราสาวรายหนึ่งนะคะที่เคยตกเป็นข่าวมาก่อนค่ะและแม้ว่าเจ้าตัวจะมีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่ชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็ยังคงขุดคุยแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าคนเดิมที่ธัญญ่าพูดถึงเนี่ยคือใครกันแน่และ keyword ที่น่าจับตาก็คืออเมริกาเนี่ยก็รอบหนึ่งแล้วนะโดยตอนนี้นะคะประเด็นนี้ค่ะก็ยังเป็นที่พูดถึงต่อเนื่องและแฟนๆเนี่ยก็ต่างรอว่าสาวธัญญ่าหรือคุณเป๊กเนี่ยจะมีการออกมาเปิดใจอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรก็ตามนะคะแม้คุณธัญญ่าเองจะออกมาประกาศลดสถานะกับคุณเป๊กสามีเหลือเพียงแค่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้นนะคะและแม้ว่ามีการยืนยันว่ายังสามารถร่วมงานกันได้แต่ก็ทำให้หลายคนสงสัยนะคะถึงสาเหตุเบื้องหลังความสัมพันธ์ที่ยาวนานของทั้งคู่อย่างไรก็ตามนะคะความอัปเดตล่าสุดค่ะฝั่งพิธีกรฝีปากกล้าอย่างคุณมดดำนะคะหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณธัญญ่าและก็คุณเป๊กก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ด้วย พร้อมเผยมุมมองส่วนตัวนะคะว่าตนเองเคยทำงานใกล้ชิดกับคุณนายธัญญ่าทุกวัน และก็สังเกตว่านักแสดงสาวเป็นคนที่นิ่งมากแต่จู่ๆเนี่ยกลับออกมาประกาศลดสถานะ จึงคาดว่าน่าจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกน้อยใจเล็กๆ ซึ่งคุณมดดำมีการกล่าวว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้านางจับได้ว่ามีกิ๊กหรือว่ามีเล็กมีน้อยเนี่ยนางจะเรียกเป็นเงินเลยนะไม่อาละวาดแต่เอาเงินแทนตอนนั้นเนี่ย10 ล้านมันยังเก่าไปตอนนี้เนี่ย10 ล้านไม่ได้แล้ว พร้อมกับมีเสริมว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้โกรธกันแล้ว แล้วก็เรื่องผู้หญิงเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปแล้วสำหรับสาวธัญญ่าเพราะเธอนั้นเนี่ยก็เรียนรู้แล้วก็ยอมรับในแบบของตัวเองแล้ว แล้วก็มีการกล่าวนะคะว่าฉันว่าธัญญ่าเนี่ยไม่โกรธเป๊กหรอกเรื่องผู้หญิงสำหรับนางเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้ว เป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำขณะที่สาวแองจี้แล้วก็คุณรถเมย์นะคะพิธีกรร่วมค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าหากเรื่องผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่น่าจะต้องมีการประกาศลดสถานะออกมา ซึ่งมดดำนะคะก็มีการทิ้งท้ายว่าตนเนี่ยจะขอไปถามเจ้าตัวให้แน่ชัดอีกครั้งเพราะอีกไม่นานเนี่ยก็จะได้เจอกับสาวธัญญ่าโดยตรง อย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าฝั่งคุณปุ๊กกี้นะคะน้องสาวคุณเป๊กค่ะล่าสุดมีการออกมาโพสต์ภาพนะคะแคปชั่นค่ะที่สื่อความหมายพร้อมกับมีการแท็กถึงคุณธัญญ่าพี่สะใภ้นะคะซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็แห่คอมเมนต์กันสนั่นซึ่งเรื่องนี้นะคะท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆในโซเชียลนะคะอีกคนหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวค่ะก็คือคนในครอบครัวของคุณเป๊กสัณชัยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะสาวปุ๊กกี้ซินีนาฏนะคะน้องสาวคุณเป๊กสัณชัยมีการออกมาโพสต์ภาพน้องลียาแล้วก็พี่น้องในครอบครัวเองตระกูลค่ะพร้อมมีการแท็กไปถึงพี่สะใภ้อย่างสาวธัญญ่านะคะพร้อมกับแคปชั่นชายใหญ่ชายเล็กหญิงกลางเองตระกูลแฟมิลี่ค่ะท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะถึงเรื่องราวนี้ค่ะ
เมื่อวานคนนี้เขาอยู่เชียงใหม่ แต่ตอนนี้อยู่กับฉันแล้วนะ
เชียงใหม่
ไปทำอะไรมา
ในวัดมา
เรียนแบบพี่หม่ำเหรอ
หืม
เรียนแบบพี่หม่ำเหรอ
เฮ้ย รุ่นพี่ต้องเรียนแบบใครด้วย
ไปกับใคร
ต้องบอกไหมอ่ะ
อเมริกาก็รอบนึงนะ คนเดิมเปล่า
<laughs> กวนส้นตีนนะมึงเนี่ย
คนเดิมหรือเปล่าแหมต้องเกาทำไมต้องเกาแก้ว
มันคันไง ใช้ต้องใช้นั่นหน่อย
อะไร
อะไรนะโกล่าอะไรนั่นอ่ะ
โกวาล่า
มีโกล่า ได้หายคัน
เอางี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ดีกว่า เดี๋ยวต้องจัดการหน้าไลฟ์ทุกคน
ไม่ได้แถลงจ้าทุกคนตามข้อความที่พิมพ์ไปเลยที่ทุกคนเห็น
แค่นั้นเลยเหรอ
มันก็เหมือนเดิมเหรอมั้ง ขายของขายของ
เออ
เดี๋ยวเข้าดราม่าอีกชิบหายมันยัง
นะ ไม่เราคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
อ๋อโอเคและไอ้ครั้นว่าเราจะมาถามว่าคุยอะไรกันน่ะ
นี่ไง ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่จ้ะ
คือเอางี้นะสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องนะ
จ้ะ
คือพี่เขาอะคุยกันแล้วและไอ้ครั้นที่เราอะจะไปถามเขาว่าเขาคุยอะไรกันมันล้นแล้วมันเกินมันล้ำเส้นเขาแล้วไงมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาใช่
เออเขาก็บอกประมาณนั้นน่ะ เขาบอกไปแล้ว
สิ่งที่เขาบอกก็คือที่สุดแล้วแล้วก็ให้เกียรติเขาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปก็คือการขาย
อะไรของมึงนี่ก็พูดแทนไปเลยนะ
อะไรนะไม่ได้แทนหนูไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะ
รู้สึกไงบ้าง
ฮะ
ไลฟ์กับลูกค้าครั้งแรก
ลูกค้าจะด่าเปล่า
พี่จะด่าลูกค้าหรือเปล่า
เออนั่นสิ
ห้ามด่านะเข้าใจไหม
อืม
นี่คือลูกค้าจ่ายเงินมาไลฟ์นะแต่เราคิดราคาน่ารักมาก
มาบ่อยๆนะน้องๆข้างล่างเปิดเป็นบาร์ละมาได้เลย
ช่วยค่าไฟค่ะ เจอกันนะคะอีกแป๊บหนึ่งจะขึ้นไลฟ์แล้วค่ะ
โปรง้อเมียโปรคืนดี
เอาโปง ซื้อมาเยอะเดี๋ยวง้อเลย
เดี๋ยว3 ทุ่มง้อเลย
ไอ้ง้อเรื่องอะไรวะ
เชิญพ่อขวัญก่อนค่ะ
มองหน้าอีกชิบหาย
ก็เขาก็ต้องมองแหละพ่อช่วงนี้ ช่วงนี้
จะให้เขาวางสายตาไว้ไหนอะ
ไอเราอะ เจ็บสะบักไปหมดแล้วซ้ายขวา ตอนนี้คนมาดู17 ล้านคนแล้วนะคะในประเทศไทยเราค่ะ
อันนี้
แต่ว่ากดมานอกจากจะใส่ใจแม่แล้วก็ให้กำลังใจแม่
ให้กำลังใจแม่ เอาตุ้ยตุ้ยขายกาแฟแต่ก็ต้องมาซื้อสีเลสกินด้วย
ให้กำลังใจพี่ดีกว่าไหมอ่ะ
อ้าวกดบะหมี่มาเฟียด้วย
ให้กำลังใจทั้งสองคนนั่นแหละสั่งแล้วค่ะคาราเมลน่ารักมากขอบคุณทุกคนที่สั่งเข้ามานะคะ
ขอบคุณนะคะ
เราปักหมุดไม่ทัน ใช่
คืนนี้เรื่องราวยังมีอีกมากมายเลยใช่ไหมลูกค้ามารอหนึ่งแน่นเลยอ่ะ
แน่นลูกค้าก็มารอ
เลยวันนี้นะคะ ใช่
หัวใจทำไมเต้นแรงกว่า ทำไมทุกวันวะ
ทำตัวไม่ถูก
ไม่คือทำตัวถูกนั่นแหละแต่ว่ามัน นึกออกเบาละ
จะตลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สรุปให้ยืนจริงใช่ไหม
อะไรนะ
ให้ยืนใช่ไหมเนี่ย
ยืนสิ
ไม่พ่อเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตรงนู้นค่ะอันนี้เราแค่แวะแค่ warm เฉยๆ
กาแฟของเราอย่างนี้ไง
ใช่แค่ warm ว่าอย่างนี้
แล้วก็เดี๋ยวเอาสบู่สัก3 นาทีเนาะ สบู่3 นาทีเดี๋ยวเข้าอาตุยเลยอาตุยยืนรอตรงนี้แล้ว
ฉันไม่เป็นไรฉันได้
คืออาตุ๋ยเป็นลูกค้าที่ละเหตุมาจาก
อาตุ๋ยช่วยหน่อยนะวันนี้
เมื่อวันซืน
ช่วยแล้วเมื่อกี้กาแฟเพราะว่าไออ้นปากล็อก อีอ้นปากเกร็ง
ขากันไกลค้าง
ความนัวมันว่าครีมเทียม
คนพูดว่าอะไรรู้ป่ะพี่บอกดิ
เดี๋ยวพี่เล่าฟังหน่อยผู้ชายบางคนก็พูดว่าไงอันเนี้ย
ที่มีบอกว่า
อ๋อ หวานเจี๊ยบ
เหรอ จริงป่ะพี่
ใช่ลงล่างหวานเจี๊ยบ
ว้ายเอาเลย
น้องพี่ไม่ทันละพวกมึงซื้อไปลองกัน นะ
หวานเจี๊ยบเลยป่ะแล้วกลิ่นอันเนี้ยดีไหม ไงนะ
เอาแก้ว
ยังไงนะ
เอาแก้วอะไรใส่กูแดกเลย
ไม่เอาหลบ เอาหลบ
ไม่ต้องหลบพี่
ไม่ได้ใส่นี่ก็อุ้ยกังวลจริง
มึงว่าฆ่ากูกลัวมึงฆ่ากูเตี่ย
โอ้พี่
อย่าพูดอย่าพูด
อ๋อคอคายเอ้ยคอละคัง
คอละคัง คอละคัง
ต่อบอบอ
อะไร
บอบอ
ติ๊กตอกบ๊ายบาย
ติ๊กตอกบ๊ายบาย
เลยเหรอ
ไม่นอนละ
ยังไม่บายยังนอนไม่ได้ลูกค้ายังไม่หมด อ่ะให้เวลาอีก1 นาที
เยี่ยม
1 นาที
อ่ะอันนี้พูดง่ายๆพูดง่ายๆโกลวอล่ากับสบู่ใครจะกินวิตามินอะไรบนโลกใบนี้กินไปเลยแต่ตัวนี้ต้องให้ฮอร์โมนพื้นฐานของผู้หญิงอะดีมากๆ
แต่นี้นะ
อ่ะดีนะจริงนะหอมจริงนะพี่
พอหอทอหอ
พอหอ
อะไรอ่ะ
ไทย
เฮ้ย หอม
เอ้ยนี่หอม
หอม
ยังไม่ได้แกะเลย
นี่ไงถึงบอกให้เปิดเพลงหอมไง
เออหอมจริงๆบอกเลยจัดไป
ก็
แล้วไม่ต้องแล้วพอพูดไม่พูดคำว่าฮอร์โมนอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นยานะเปล่านะนี่คือสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแบบโสม
โอ้โห
เป็นไง
หอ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 
หอหอ
ใครใช้ได้
หนิงชายได้
อ่ะ
หอยหอม
พี่หอม
พี่หอมว้าย
เดี๋ยวปิ้ว
เฮ้ยหอจอ
หอจอ
หอมจริง
หอมจริง หลอม
มีตะกร้าไว้เนี่ย
มีตะกร้าอยู่
กดตะกร้าไปเลยบอกเลยว่า work มากๆจริงๆผู้หญิงควรกิน
ทอขอดอ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้
ได้
ว้าย
ให้พวกมึงสลับกันอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสบู่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบทอขอ
4 ก้อน 189
ทอทอขอหอหวอจอ
ทออะไรนะ
ถ้าใครได้หวานเจี๊ยบ
เลียวมากถูกใครอยากได้สบู่
จะไม่ให้ใครดม
มึงไง
ไม่กูไม่ดม
อ่ะกูไปแล้วนะไงนะ
มาหนูดมเองพี่มาหนูขอดมหน่อยมาเร็ว
เดี๋ยวน้องกูด่า
นะเดี๋ยวน้องคือใครน้องเดี๋ยวน้องพี่ด่าคือใครน้องพี่คือใคร
ยูกิ
ฮะ พี่พูดชื่อให้ถูกนะ
ยูกิ
ยูกิไม่เกี่ยวพี่จะพูดชื่อใครตะกี้เนี่ยพี่ไม่ต้องพูดออกมานะแล้วพี่ไม่
เฮ้ย
อยากเห็นไอ้เนี่ย
มกนก
อะไรวะมกนกคืออะไร
มันก็น้องกู
แล้วหนูไม่น้องพี่เหรอหรือจะให้หนูเป็นเมียพี่เอาไง
มจอจลเอ้ยไปแล้วเนี่ยกูอ่ะ
อะไรวะ
มึงจะเอาจริงเหรอ
เอาปะล่ะพี่อาหนูจัดการให้
เอาเลยจัดการเลย
ผิดหมู่บ้านอะไรทีนี้ผีหลอก ไปดีกว่า
มาเปลี่ยนสินค้า
เปลี่ยน
ต่อไป
พี่เดี๋ยวก่อนพี่ confirm ก่อนว่าสรุปว่ามันหอมจริงป่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละกูเป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบไหน
แล้วมันหอมไหมมันหอมไหม
หอจอ
หอจอ
แล้วโก วาล่า
แล้วโกวาล่า
แนะนำให้ผู้ชายซื้อผู้หญิงกินไหม
แนะนำให้ผู้ชายซื้อผู้หญิงกินไหม
อันนี้แล้วแต่มึงนะ พอกูซื้อแล้วเมื่อเช้าทัวร์ลงเลย
มึงซื้อให้ใครกิน
ซื้อให้กิน
ให้มึงไงแดกเยอะไป ไอ้ห่าเลยป้าย
เลยป้ายไปหน่อยอ่ะ
ฟ้าผ่ากูเลย
โอเค ตามนั้นอ่ะอันนี้พูดจริงว่ามัน work จริงๆเอาเลย
ไปก่อนนะน้อง รีวิวหน่อยหอ
สบู่ใช้ดีหน้าสิวหายฝ้าหาย
อ้าวถูหอแล้วมาถูได้
ถูได้ทุก
ถูได้หมดทุก
ถูได้ทุกตรงถูได้ทุกตรง แล้วก็โกวาล่า
เฮ้ยธัญญาพี่ว่าไปทำเป็นหลอมทำเป็นเทียนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบกลิ่นเหรอ หอมใช่ไหม
หอ
เป็นกลิ่นของ
มันเป็นกลิ่นของไอ้นี่ใช่ไหมนมฮอกไกโดกับสเต็มเซลล์กุหลาบ
เต็มเซกุหลาบหอม
หอม
189 บาทนะ4ก้อนถุงตีฟอง1แล้วก็โกวาล่านะคะถ้าเป็นคู่นี้ก็490จ้า
อ่ะใช่กดได้เลย เฮ้ยมีแต่คนอยากได้บะหมี่ด้วยบะหมี่ในตะกร้าหมดนะไปเช็คหน่อยนะ
บะหมี่ในตะกร้าหมดจริงเหรอ
ใช่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ